แล้วต่อสั่งทะเลพิเศษสองนั้นมีใหญ่หมูพิเศษสามนะคะพี่น้อง ธรรมดา
เต้าเจี้ยวนะนี่ครับ เจียวสูตรทางร้านนะ
ใหญ่ก่อนใหญ่
เติมแล้วนะครับ เติมน้ำแป้งนะ
ทีนี้เตรียมมายังของพี่ดา
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ ผมอยู่ที่หน้าโรงเรียนสคน ถนนนรสิงห์นะครับจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านเจ๊เตี้ยราดหน้าผัดซีอิ๊วนะ สาขาวงเวียนน้ำพุนะครับ คิวยาวมากเลยนะครับวันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในร้านกันนะครับ ก็ตอนนี้กำลังกำลังจะทำราดหน้าอยู่นะครับ ราคาห้าสิบห้า พิเศษหกสิบห้านะครับ
อันนี้สี่
ตักเป็นมือระวิงนะครับตอนนี้
อ๋อเดียว
ก็ราคาราดหน้าผัดซีอิ๊วก็เพิ่ง ขึ้นนะครับ เมนูละห้าบาทนะครับ
มีคนแรกนี่แกพิเศษใช่ป่ะ
นี่เป็นเมนูผัดซีอิ๊วนะครับ ทางร้านก็ไม่มีวันหยุดเลยนะครับทางร้านนะครับ ร้านขายกี่โมงถึงกี่โมงนะครับพี่
สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มครับ
สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะครับนี่ ไม่มีวันหยุดนะครับ
ตัวไหนตัวหนึ่ง
แถวยาวจริงๆนะครับ
พิเศษสองกล่อง
เส้นหมี่นะครับ หมี่ผัดซีอิ๊วนะครับ
อันนี้ด้านหน้ามีสองค่ะ สองแปด เจ็ดร้อยค่ะ
อันนี้สั่งแบบไม่ใส่คะน้านะครับ ก็ทางร้านนี้ก็จะมีผักเป็นคะน้านะครับ ไม่ธรรมดานะครับคะน้านี่ห้าสิบโลนะครับ หมูห้าสิบโลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ เส้นนะครับห้าสิบโล
ต่อใช่ไหมคะพี่อะไรคะ
ใหญ่พิเศษสองร้อยเดียวจ้ะ
ผัดซีอิ๊วใหญ่สองแล้วหน้าใหญ่หนึ่ง ได้พี่ อ่าแล้วก็ตีเส้นใหญ่สอง ร้อยหนึ่งพอดีพี่
นี่เป็นแล้วหน้า สองซอย ผักเยอะ
อันนี้ก็จะเป็นเมนู ราดหน้านะครับ
ผักเยอะไม่ก่อนแล้วหน้ามีสอง ไลแมนมันค่ะ แล้วก็ไอ้นี่ได้เลย ส่วนชุดนี้ซักเซฟไปหน่อยค่ะแล้วก็เห็นได้ ได้
ไลน์แมนร้อยยี่ค่ะ
เตรียมเลยตอนนี้อยู่บนละ ข้างล่างเป็นไม่ค่ะพิเศษใช่ไหม
แล้วแต่พี่ร้อยเจ็ดสิบ เอาละคะ สี่หน้าหนึ่ง อันนี้ทะเล อะไรคะ
ก็ทางร้านนี้ก็จะมีเป็น
จับอยู่นี่
ไลน์แมนนะครับ ฟู้ดแพนด้านะครับ ก็สามารถสั่งกันได้นะครับคนที่อยู่
เอาอะไรคะ
แถวสมุทรสงครามนะ สมุทรสาครนะไม่สมุทรสงครามนะ
หน้าซีอิ๊ว ร้อยหนึ่งพอดีค่ะพี่ ค่ะ
ร้อย กรอบสองใหญ่สองเนี่ย
โอเค
เป็นทะเลหนึ่ง
กรอบสองใหญ่สองทะเลหนึ่ง
ค่ะ โอนนะคะ โอนจ้า
ไลน์แมนนะฮะอันนี้ โอ้ ไลน์แมนทั้งที่ร้านเลยครับตอนนี้
ของแปดห้าค่ะ
ไม่ทันแล้ว
เอ่อ พี่จะพี่พี่ยาแต่แล้วหนูขอถ่ายภาพนิดนึง
ค่ะ
ค่ะแป๊บนึงนะคะ เอาละคะ ใหญ่หน้าเลสองมาใหม่ ใหญ่เลสอง
เท่าไหร่นะคะ
แปดสิบห้าบาทจ้า
เอามือจับนี้ไม่ไม่ร้อนนะฮะ <laughs> ไม่ร้อนนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะเสร็จแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ข้นสุดๆเลยครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็แป้งก็จะคืนตัวนะครับ
เอาละคะ
พอไปถึงบ้านนะครับ
กรอบสอง
ครับ
กรอบสองถุงนะคะ
เป็นสูตรของทางร้านนะครับ
อ่าโอเคค่ะก็ได้มาสองแผ่น เอาละคะ
เรียบร้อยครับพร้อมเสิร์ฟนะครับ
ใหญ่หมี่ทะเลพิเศษโอเคค่ะ ของพี่เส้นหมี่ทะเลใช่ไหมคะ ใหญ่ทะเล
สลัดเป็นอะไรธรรมดา
เอ่อทะเลสองถุงค่ะพี่
ก็จะมีทั้งเส้นหมี่นะครับเส้นใหญ่นะครับ เส้นมาม่านะครับ ที่ร้านนี้นะครับ
ใหญ่สองกรอบสอง
วัตถุดิบก็จะมีกุ้งนะครับมีหมึกนะครับ มีหมูนุ่มนะครับ
โอเคค่ะใส่รวมเลยไหมคะหรือว่าแยก
รวมรวม
รวมไปเลยนะคะ
เอาละเอากรอบแผ่นเดียว
แผ่นเดียวโอเคค่ะได้ เส้นอะไรนะคะเจ๊
ก็มีที่นั่งทานด้วยนะครับมีตอนนี้มีสามโต๊ะนะครับ ทานได้เลยนะ
อันนี้ใหญ่สองนี่ทะเลหนึ่งหมูหนึ่ง ธรรมดา
เท่าไหร่ครับ
นี่ธรรมดาสามนะคะ ร้อยหนึ่งพอดีจ้ะขอบคุณค่ะ เอานะคะ ใหญ่สองมีหนึ่ง
นู่นนะครับแถวยาวไปถึงนู่นนะครับตอนนี้
จะมาเอาพี่
ใช่ค่ะ เอา หมี่กรอบราดหน้าพิเศษพิเศษหมูหนึ่งแล้วก็
ต่อใส่ไว้
ไวๆราดหน้าพิเศษหมูหนึ่งสองอย่า
แก้ว
กรอบพิเศษหมูไวๆพิเศษหมูดูคิว
มาเอานะคะ
ต่อใส่แก้ว
นี่ผัดซีอิ๊วนะครับ
ร้อยนะเนี่ย อะไรนะคะ
ผัดกระทะใหญ่ๆเลยนะ
โอ้ยค่ะ
แยกนะ
โอเคค่ะแยก ทะเลพิเศษหมูพิเศษแล้วก็ลูกขอสไลด์หมูสอง ขอบคุณ
เท่าไหร่คะ
นะ ค่ะ นี่ร้อยยี่สิบเอ้ยอันนี้ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเป็นสี่สิบเป็นร้อยหกสิบจ้ะค้าของที่ในเครื่องทั้งหมดร้อยหกสิบบาท ค่ะ เสร็จ ทีนี้เตรียมไว้ยังของพี่ดำ
ต่อลูกแก้ว
จ้ะ จ้ะ เยอะเลยคะ ใหญ่ทะเลไหมคะ โอเคอันนี้สองถุงค่ะพี่ดำ เป็นใหญ่เลกรอบเลนะคะ ค่ะ นี่ร้อยยี่สิบบาทค่ะพี่ ใหญ่เลกรอบเล อะ ฝากพี่ดาอีกนะ
มีกรอบกับไว
ได้ค่ะ ค่ะ
เคยนับไหมครับพี่ว่าได้วันละกี่อันนี้ครับ
กี่กระทะ
อ่ากี่กระทะ
ทะเลสอง
จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้ <laughs> เยอะจัดใช่ไหม
ใช่ครับ
เอานะคะ
ใหญ่ทะเลกรอบเลพิเศษ
ใหญ่เลกรอบเลพิเศษ
เต้าเจี้ยวนะอันนี้ครับ เจียวสูตรทางร้านนะ
แล้วหน้าเรานะคะ
ต้องต้องใส่น้ำมันไปด้วย
ใส่พิเศษค่ะ
ครับ
ใช่หยิบไปเลยค่ะพี่
ครับผม
รอจ้า ค่ะรอสักครู่ค่ะ พิเศษสาม
ลูกค้าแถวยาวเหมือนเดิมนะครับ
หน้าหนึ่งเอานะคะ ใหญ่หนึ่งกรอบ โอเคค่ะ
อืม
ใหญ่กรอบใหญ่
เติมแล้วนะครับ เติมน้ำแป้งนะ
กรอบสองก้อน กรอบสองก้อนคะ
ใส่ตรงเนี้ย
ไม่ใช่
ทะเลเราบอกทะเลอ่ะ
ทะเลสองใหญ่หนึ่งกรอบหนึ่งทะเลเพิ่มใหญ่เปล่าห่อหนึ่งตรงนี้ แล้วต่อจากทะเลพิเศษสองนั้นมีใหญ่หมูพิเศษสามนะคะพี่น้อง ธรรมดา แล้วก็อันนี้คะเส้นใหญ่มีกรอบผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่อ่ะ ดูก่อน เตรียมมาแล้วนะใส่ถุงไว้ใหญ่กรอบใหญ่อ่ะ
ครับผมหยิบเลย
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ